ออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ ออกกำลังกายตอนเช้านะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าที่ต้องออกกำลังกายนะคะ ตะกี้ก็ไปให้อาหารสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับมาก็ ออกกำลังกายก่อน เดี๋ยวค่อยดื่มกาแฟนะคะ ถ้าเราดื่มกาแฟก่อนเนี่ยเราจะออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่ดีนะคะ ก็ออกกำลังกายก่อนค่อยดื่มนะคะ ก็เพื่อสุขภาพของเราเองนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมกับงานที่ต้องทำนะคะ ออกวันละปั่นจักรยานอันนี้นะคะ ก็ประมาณสักวันละห้ากิโลเมตรนะคะ แต่ว่าเราสตาร์ทแบบว่าช้าๆไม่เร็วนะคะ เราจะเอาแบบไม่ถึงกับว่าเอาที่เราปั่นยาก เราก็จะเอาประมาณนี้ แต่ก็หนักนะคะ ค่อยๆไป จะออกทุกวันนะคะ ก็ประมาณนี้การออกกำลังกายในบ้านนะคะ ถ้าเมื่อยแล้วก็จะหยุดสักวิสองวินะคะ เพราะว่าเราตั้งเวลาเอาไว้ นี่คือการออกกำลังกายตอนเช้าๆนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเอง หนักนะคะ หนักนะคะ ท่านใดที่ไม่เคย ไม่เคยได้ออกกำลังกายนะคะ รู้สึกว่าจะเมื่อยจะหอบ ขนาดเราทำทุกวันนะคะ ยังว่ามันจะหนักไปหน้า มันจะหนักไปเรื่อยๆนะคะแต่เราก็ออกก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ออกก่อนหน้านี้ไปแล้ว ตอนนี้ก็จะทำให้ให้ได้วันนี้สักแปดหรือเก้ากิโลนะคะ กิโลเมตรเดินนะคะ มันจะมีระยะทางบอกให้ด้วยนะคะ การที่เราปั่น ตอนนี้เราได้ได้หกแล้วนะคะ หนักหนักกว่าการที่เรา ทำงานนะคะออกกำลังกายแบบนี้ แต่ว่า เพื่อสุขภาพนะคะ เราก็ เป็นงานที่เราต้องทำนะคะคือเพื่อสุขภาพ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆนะคะ ถ้างั้นเราจะแบบว่า เมื่อยเร็ว ก็ ดีกว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ เพราะว่าการที่เรา ฝนตกอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถออกเดินได้นะคะ เราก็เอาตัวนี้มาช่วย เพื่อเพื่อสุขภาพนะคะไม่ได้เพื่อส่วนอื่นนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเองนั่นเองนะคะ เส้นเลือดจะได้หมุนเวียน อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ การที่เราเดินก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ ปั่นจักรยานก็ดีนะคะแต่ว่า ช่วงนี้หน้าฝน เราก็ไม่สามารถ ปั่นจักรยานได้แทนนะเราก็มาปั่นจักรยานตัวนี้แทน หนักใช้ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไร เราก็ เราจะเอาให้ถึงฝันที่เรา คาดเอาไว้วันนี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆก็ เป็นอะไรที่ ดีสำหรับตัวเรานะคะ หลายท่านก็อาจจะไม่ออกเลยก็มีนะคะ แต่ไม่เป็นไรแล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะ แต่เราก็ทำเพื่อสุขภาพของเราด้วย ได้ตามที่เป้าหมายแล้ว เราก็จะหยุด การออกกำลังกายแบบง่ายๆไม่ต้อง ไปหาที่อื่นนะคะ หาในตัวบ้าน ถ้าเรามีแบบนี้ก็ สะดวกอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราไม่มีแล้วก็สามารถทำ อะไรได้หลายอย่างนะคะ ก็คือการออกกำลังกายที่ ที่ง่ายๆ ตรงนี้ส่วนหน้าขานี่จะตึงนะคะ หน้าขานี่ตึงมากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ส่วนหน้าขานี่ตึงมากนะคะ ก็ ยกแบบนี้นะคะ ยกไปเลยค่ะ เอาหัวเข่าแบบ ให้ให้ได้สูงที่สุด นะคะ เอาหัวเข่าให้ได้สูงที่สุด แล้วก็ หน้าขาเรามันจะอ่อนลงนะคะ แล้วก็ มันก็ได้กับ หน้าท้องด้วยนะคะ แต่หน้าท้องเราต้องตึงนะคะ เราต้องตึงนะคะ ถ้าไม่งั้น นี่ก็ วันนี้เราก็แบบ ทำทั้งปั่นจักรยานทั้ง ทุกอย่างเราก็ได้ประมาณสัก สี่สิบห้านาทีวันนี้นะคะ วันนี้เรา ออกกำลังกายแบบ แบบนี้แล้วก็แบบทุกๆอย่างแบบนี้นะคะ เราก็ได้ สี่สิบห้าวินาทีนะคะ วันนี้ เกือบ เกือบเกือบชั่วโมงนะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่ ดีสำหรับเรานะคะ ที่เราได้ ได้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 ออกแบบนี้นะคะ ได้ผายลมด้วยนะคะ จะเข้าลึกๆ ออกช้าๆนะคะ จะเป็นอะไรที่ เปลี่ยนบรรยากาศของปอดการทำงานนะคะ วันนี้ก็ ใช้ได้